นี่มีใครตีโน่ตีโน่ตีโน่เรียกอีดุกมาดิอีดุกอยู่นั่นน่ะอีดุกอ่ะ
เก็บปีกด้วยค่ะเก็บปีก พี่โดดเก็บปีกค่ะ
เฮ้ยรอกูด้วยดิ
ปีกมันใหญ่ไป ไอ้ข้างบนใครไม่เห็นชื่อนะไม่ปิดชื่อตัวละครนะ
รอด้วยรอด้วย
เฮ้ยใครเอานั่งทับนั่งวางออกเลยโอ้โห
เฮ้ย รออู่ด้วยอู่
ดูข้างบนดิแม่ง
เข้าเกม
ไอ้ดูมึงกวนตีนเหรอวะ
ฟารันก็มา แนนน่ะแนน
อ้าวอ้าว
ที่มีมังกรเดี๋ยวกูขี่
เอามีทั้งเสือมีเหี้ยอะไรเต็มไปหมดเลย
แม่งกวนตีน เดี๋ยวจะไม่ถ่าย
นั่งนอนมาอีก
อ่ะเร็ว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 
ไม่ได้ถ่ายหรอก
หนอนก็มาเสือก็มา
โอ้
อ่ะใครวิ่งผ่านอีก
ไม่ตาย เอาถ่ายแม่งแบบนี้
แม่งไม่มีมารยาทเลย
จะมีอะไรอีกไหม
มีอะไรที่แย่กว่านี้อีกไหม
การ์ดแปลงร่างนี้ที่ตอนนั้นมีหมูสองข้าง
เฮ้ยอย่า ไอ้ดุ๊กไม่กวนตีนของมึงอ่ะ
เดี๋ยวนี้ติดกันตี
เรียกสัตว์ออกมาแล้วเรียกสัตว์ออกมา
เสืออันใหญ่เลย แบงค์สักที่ไหม
เอาพี่แม่งสักที่เถอะเร็วๆแม่งโคตรลกเลยอ่ะ ให้เปิดชื่อดีกว่าเนาะ
เด็กทุกอย่าง
จะได้เห็น
ทุกอย่างทุกอย่าง
แบงค์ไม่ใส่หัวอมยิ้มอ่ะ
เออเต้ยพวกสายแทงนี่อะไร
ปิดชื่อหรือเปิดชื่อดีอ่ะ
เฮ้ยใครนั่งบังไอ้นี่อ่ะ
ปิดก็ได้มั้งหัวมันเขียวหัวมันขาว
เออ
หัวมันจะเป็น
เนี่ยใครโดนนั่งบังอ่ะ
ปิดชื่อไปปิดชื่อไปไอเขา
โอ้แม่ขี่จรวด
แนน
เอ้ยแม่งบังกันไปหมดเลยตอนนี้
เฮ้ย นั่งดีๆพิมพ์อะไรดีวะเร็วจะถ่ายแล้วเนี่ย
หา ไม่เยอะหา
โคตรดื้ออะแต่ละคนอ่ะ
อ่ะยังก็ยัง
เฮ้ยเร็วๆดีๆจะรีบไป
เร็ว
เร็ว
มา
ไอ้ยแป้งโดนบัง
อ๋อ
อุ้ย
ปะ
พี่แบงค์อ่ะพี่แบงค์ขึ้นไปข้างบนแล้ว
เออแบงค์
มองไม่เห็นอ่ะ
ออกฟิล์มอ่ะ
ไอ้ดุ๊กแม่
แป้งโดนบังปะ
เออตรงนั้นโอเคอยู่
อีดุกอ่ะ
ๆดุก
มันเก็บแถบ skill ยังไงวะ
กดลงมาดิ
เออถ่ายแม่งนี้แหละ เฮ้ยทำไมบัง
<laughs> ไปบังไอ้แป้งไปบังไอ้เต้ย
ไอ้แป้งหนีไปไหนวะไอ้แมวใคร
เอาจะถ่ายแล้วนะเฮ้ยใครหันหน้ามาดีๆดี
เต้ยเต้ยเต้ยนั่งดีๆ
สักทีพวกมึง
อะไรอ่ะ ทำไมต้องไล่ skill
เก็บ
อ๋อ
อ้าว
มันเก็บไงเอานั่งเร็วๆจะถ่ายแล้วโอ้โห
เร็ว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 
ทำไมมันยุ่งอย่างนี้ เอาหยุดสิเหรอ เอานั่งเอาโอ้
โอ้กูเคยปิงเรื่องร้อยสุดแล้วเนี่ยตรงนี้
แล้วจะพิมพ์ทำโอ้โหอย่าพิมพ์อ่ะ
ไอ้ฟาลั่นยังไม่ฟาลั่นลงมาฟาลั่นเออลงมาอีตรงกูไม่ใช่
ไม่รู้แหละ เอา
เฮ้ยมันทับกู
หนึ่ง
เพื่อน
สอง โอเค
ยังไม่เค
อ้าวแล้วแนนไปไหนแนนรู้ได้ไงวะเนี่ย
ก็พิมพ์บอกมันไง
อ๋อ
ดูสัตว์เลี้ยงน่ารักป่ะ
หูย คาถาแนนยังดูอ่ะอิน90 90 9บวก88
คนไหนคือแนนนะ
ดูดีแน่นะโหดกระทาจะตาย
แนนคือคนไหนอะ
คนนี้ไงวิข้างบน
มันไปยืมของไอ้รุดมา
อ๋อเหรอ
วิชื่อฟาลั่นนั่นเหรอ
ไม่รู้ ไม่บาร์อะไรเนี่ยข้างหลังเขียนว่าแนนแซดอ่ะเอออ่านได้แค่นี้แหละ
อ๋อ
อันนี้นี่ทำอะไรกันต่อเนี่ย
ถ่ายยังวะแป้ง
มังกร
ไอ้ไปซื้อเสือมาเถอะ
ซีโร่ ซีโร่นี่ซ้ำกับใครอยู่
เอามังกร
อิมิวกี้มึงไปซ้ำกับซีโร่ไหม
ดูสัตว์เลี้ยงกูน่ารักปะล่ะแทรกกลาง
เต้นดิแบ๊ไอ้แป้งเต้นดิเต้น เต้นพร้อมกันไหม นั่นไงนั่นไงดิ้นดิ้น แป้งหายอ่ะ
ต้องทำใจอยู่
แป้งเป็นไร แป้งโว้ย
อยากรู้กูจะขยับตัวได้หรือยังเนี่ย
เขาใส่เสียงอยู่ เทสดิ
คัด นั่นไงวิ่งกันหนึ่ง
จะเต้นกันใช่ปะเต้นกันใช่ปะ
ไม่รู้เต้นทันหรือเปล่าล่ะ
ไปที่โล่งๆกว่านี้ดีกว่าไหม
ก็ ยืนไปที่โล่งๆ
ลองบล็อกเห็นแล้วเต้นไหม
ไม่บางคน
นี่
ที่
เขายัง
ตรงนี้ตรงนี้นี่เก้าอี้โคตรโล่งเลย
อะไรไม่ได้
ไอ้เก้าอี้ไม่มีคนเลย
แล้วยืนกันยังไงกันเนี่ย
เต้นท่าไหนบอกมาดิ
ไม่มีนี่คือไม่มีอะไรทำกันใช่ไหม
ไอ้นี่มี
เฮ้ยเก็บอาวุธ เก็บอาวุธเก็บอาวุธ
เต้นท่าไหน
ใครแม่งมายืนบังวะ
เต้นหกอ่ะเต้นหกประเทศ
อ่ะมา
เอาเบอร์ไหนเบอร์ไหน
หันมาทางนี้ดิไอ้นี่ใครเนี่ย
เต้นหก
เฮลมีเนี่ย เดี๋ยว เฮ้ยหันมาทางนี้ดิวะ
เสื้อแมว
นี่คือจะเต้นกันเฉยๆไม่ได้ทำอะไรใช่ไหม
ใช่ท่าไหนบอกมา
เอาท่าไหน
อัดวิดีโอดิ
ใครอ่านล่ะ
ไม่รู้
ไอ้เบอร์11 โอเค
อะไร
ทำไม่เป็น
แล้วเบอร์11อ่ะเบอร์11อ่ะ
ไม่อ่านไม่เป็น
เฮ้ยหาท่าจงท่าจบด้วยนะ
วันไหน
นี่เบอร์ 11ที่
เอาวันไหน
11 11มันมีโค้งคำนับตอนจบด้วย
11ก็ได้11
คือหนึ่ง
ทำเพี้ยอะไร
11ต้องไปท่าจบนี่เหรอ
เอายังเอายัง
เดี๋ยวพิมพ์3นะ3หายแล้วก็กดเลยนะ
ใครอ่ะ
ไหนวะสามมึงอ่ะไหนวะ
เดี๋ยวยังไม่พิมพ์ไหม
เตรียมตัวไอ้แนนไม่ยอมลุกขึ้นมาเต้นเหรอ เย้เป็นอ่ะ
เฮ้ยทำไมไม่เต้นอยู่คนเดียวอ่ะ
เฮ้ยเก็บคลิปเต้นพร้อมกันเลยอ่ะ
เอ้ยได้ว่ะ
เฮ้ยโอ้
งอ
ให้เติมไม่พร้อมอ่ะ
เฮ้ยเมื่อกี้พร้อมกันอยู่หลายคนอยู่อ่ะ
ใครคนอื่นให้คนอื่นพิมพ์ให้คนอื่นพิมพ์ให้คนอื่นพิมพ์
เอามา
แล้วแป้งทำไม่ทันเหรอ
มันเน็ตมันนั้นว่ะใหม่
งอ
อ๋อ
เออเลี้ยงหน้ากระดานหน่อยวะมันมาเอาใหม่
ไม่พร้อมกันเลย ไม่มีความพร้อมเลย
อ่ะ เฮ้ยช่วยเลี้ยงหน้ากระดานหน่อยเลย
จะเรียงยังไง
เออเลี้ยงหน้าดาน
มันไม่ ขีดเส้น
คิดเส้นเหรอคิดเส้นเหรอคิดเส้นไอ้แมวใครออกไปที่เอาแมวออกไปเออ
เออเอาใหม่เออได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ยเก็บสัตว์เลี้ยงดิวะ
เก็บสัตว์เลี้ยงหน่อยเก็บ
เอ้ยอมยิ้มไม่สวยเลยวะมายืนเรียงเร็วๆเดี๋ยวถ่ายรูปนี้ลงอีก
นี่เรียงนี้เรียงนี้
เฮ้ยสวยว่ะ พี่แบงค์
นิ้วปี้ล้ำหน้าสัตว์
ช่วยยืนให้ตรงหน่อย
เหลืองเหลือง
มิ้วขยับลงไปอีกดีล้ำไปวะ
เฮ้ยโดดรับไปอีก
นิ้ว
มิ้วล้ำกว่าอีก
มึงอะล้ำกว่า
ไอ้มิวล้ำอ่ะ
เออล้ำกว่าเพื่อนดูเป็นคนอื่นล้ำ
เออ ทำไมทำไมแนนไม่มาเต้นอ่ะ
เออ
อะไรวะมีแต่คนลุมกูเนี่ยอะไร
แนน
เอาเร็วๆใครพิมพ์
เนี่ย
กูเองก็ได้
เอาท่า11นะท่า11
ใครไม่เก็บปีกก็เก็บปีกหน่อย
เว้ย
เฮ้ยไม่ทัน
อะไร
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ
โดดนิ่งทำไมอ่ะ
เอาใหม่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 
เดี๋ยวพิมพ์ใหม่ดิ
สามหายยังไงเนี่ย
เดี๋ยวดิ
ติ้นคนเดียวเลยไม่รู้เรื่องอะไรรู้เรื่องอะไร ใครอะไรอ่ะ
ใหม่ใหม่สามหาย
ไอ้แนนหายแนนไม่ยอมมาเต้นอ่ะ
แทนไม่ได้อยู่ในนี้
นั่นน่ะสิ
สามหายสามหาย
อ่ะเฮ้ยอย่าเล่นดิ
เฮ้ยมิว
กูฮิวเต็มเต็มที่แล้ว
โอ้เจ็บจี๊ดอะไม่ทันอะ
เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่เลยเอ้ยเปลี่ยนท่าเต้นบ้างดิ
ท่าสามไหม
เอาท่า 13ท่า 13
เออ 13 13 13
3แม่งโคตรแรกอ่ะพูดเลย
13ก็ปีน
ได้หัวเราะเฮ้ยเฮ้ยแก้ผ้ากันวะแก้ผ้ากันวะ
แมวหัวยิ้มนี่แหละเท่แล้ว13ป่ะ
เอ้ยแล้วทำไมกด13
ท่าไหนวะ
แม่งไม่ได้ฟอร์มหาเหี่ยวอะไรกันเลย แล้วทำไมต้องแก้ผ้า
เฮ้ย
แต่ว่าแก้ผ้าโคตรเท่เอาแก้ผ้าดีกว่า
เออแกวแกว
ไม่เฟี้ยวเลยว่าอย่างนี้หลักๆลูกอมอ่ะลูกอมอ่ะ
แม่งโคตรเฟี้ยวอ่ะ
เฮ้ยเหลือลูกอมไว้เหลือลูกอมไว้
ใครเนี่ย นนคุงใครวะ
แก้แล้วเหลือลูกอมไว้ดิ
อ้าวแล้วทำไมไม่เต้นกันน่ะ
แป๊บดีแก้ผ้าอยู่
ไอ้เหี้ยแม่งมามองมายืนดู
ไม่มีคนมาบังว่ะ ใครอยู่วะ บังกล้องกูไปไกล
ตัวพี่แม่งเหมือนไอน์สไตน์เลย
ไอ้แก้ผ้ายังไงวะให้มันเหลืออ๋อ
ตัวพี่ดิเหมือนไอน์สไตน์เลยอะ ดูผมดูไอ้เหี้ยนี่ดิ
ทำไงเหลือแค่หมวกวะ
ต้องถอดทีละชิ้นเอาอ่ะ เอ้ย เอาหัวอมยิ้ม
ไม่พอ
ใครไม่หัวอมยิ้มอ่ะ
นี่ใครวะเนี่ย51
ช่องเต็มว่ะ
ใครล้ำอ่ะ
มิวกี้ไง
ไม่แล้วใครเนี่ย เดี๋ยว ฟ้าลั่นหนอ มายืน มาเรียงแถวกันดิ
เอ้ยอุลตร้าแมนไดนาเว้ย
ไหน แป๊บนึงยังไม่เสร็จเคลียร์เขาช่องอยู่
เฮ้ยนี่นี่นี่แน่นอกแน่นอกแน่นอก
เอาท่า13ก่อนท่า13ยังไม่ทันได้พร้อมกันเลย
18 18 18
13ก่อนเอา
สักท่า งอ
งอ ไอ้
อ๋อ
ทำอะไรวะ ไม่น่ารักว่ะ
ดูก็ได้ ดอกเลยดอก
เฮ้ยมึงน่ารักว่ะไอ้มิง
นะ
เต้นพร้อมกันไม่น่ารักว่ะ
โดดไม่เต้นนะโดด
เออไปไกลๆดี เอาท่าไหนต่อ
18
18 18
พิมพ์บอกด้วยพิมพ์บอกต่อคนอื่น
กูไม่ต้องลงมังกรแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวใหม่เอาใหม่เอาใหม่ แม่ก็มาบังหายกันเยอะจริงเฮ้ย
โดดทำไม
ดูพ่อเผือก
มันมาบังว่ะ
มาดูอะไรกันวะ
พ่อไม่เผือก
นั่นคงงง
มาเต็มเลยเว้ย
งอนั่นอกอ่ะ
เออ
เอ๊ะใครก็ได้ถ่ายคลิปไว้ให้จีดูดิ
เฮ้ยมันหมดกิจกรรมแล้วไม่ใช่เหรอไอ้เต้น
ขำว่ะ เอาท่าไหนต่อ
ถ้า10ถ้า10
เอา
19
บอกพิมพ์บอกด้วย
10เหรอ
สักท่าสักท่า งอ
แค่เนี้ยท่าเนี้ยเนี่ยเหรอ
อะไรอีก ท่าหนึ่งท่าหนึ่งท่าหนึ่งโคตรเบสิกเลย
ไหนดูดิ
เอาหนึ่งแล้วนะนับแล้ว อ๋อ
เฮ้ยทันอยู่ คนบอกไม่ยอมเต้นวะ
เจ็บแม่ง เอาท่าอะไรต่อ
สองเลี้ยงแม่งเลยไหม
ไอ้ดุ๊กไม่พิมพ์เลยก็กดตามดุ๊กจบสอง
โดด ท่าสามท่าสาม
ใคร เต้นลาวอยู่ข้างหน้า
ใครอะไรใครคนเดียวอ่ะ
โง
งอ
อ๋อ
มีเดียว
่ มังกรไม่ลงกันแล้วใช่ไหม
อ๋อ
ก็มาดุ
เฮ้ย ไม่ลงเลยอ่ะ
ใครแบ่งเพื่อนวะแม่ง
โดด
อืม
ไม่ทันอ่ะ
ตอนกลางคืนค่อยมากดเต้นกันด้วยนะ
พิมพ์ต่อ แล้วท่าสามอีกเหรอ
สามเหรอ
ติดใจ
เอาไปไม่ทันว่ะ ชอบท่านี้ใช่ไหมมันแรดว่ะ
เออมันเดินออกไปข้างนอกด้วย
เอาท่าอื่นต่อท่าอื่นท่า สี่ ยกไปคนละทาง คือทำอะไรกัน
ไม่ อู่ไม่มาชิดอ่ะให้มันเสมอกันดิ
เออให้มันเสมอกันทุกคนดิ
ถ้าจีแม่งแอบมาดูแม่งถ่ายไว้กูฮาเลย
นี่ไงมิ้วอ่ะมิ้วแม่งล้ำว่ะ
เออไอ้มิวมึงถอยมาดิ
นิ้วว่าเจ็บจี๊ดอ่ะ
มิ้วลงไปเลยลงเลยเจ็บจี๊ดอ่ะขึ้นมาหน่อยดิ
เออเดี๋ยวจีไม่ยอมขึ้นมา
เจ็บจี๊ดขึ้นมาหน่อย
เอามิวกี้